นะครับ มื้อนี้ได้มาร่วมทำบุญครบรอบวันเกิดของหลวงปู่หลอครับ วัดถ้ำพวงครับ วันที่ 14 15 นะครับ ธันวา 2566 ศรัทธาญาติโยมเพิ่นก็มาจัดพิธีคารวะ ทำบุญสวดมนต์พร้อม แลงสวดมนต์ตลอดคืน สิพาพี่น้องรับชมนะ นี่เป็นปากถ้ำครับ ถ้ำพวง แต่ก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะได้มาบำเพ็ญภาวนาครับ หลายๆ ครูบาอาจารย์นะครับ บางท่านบางคนก็จะได้ยินแต่ว่าถ้ำพวงนะครับ แต่อยู่หม่องนี้นะครับ ก่อนเพิ่นสิมาบำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำนะครับ ศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ก็มาร่วมทำบุญกันเยอะแยะ ก็มาจากสารทิศ ก็มีการบวชชีพราหมณ์พร้อมนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งในถ้ำครับ กำลังตกแต่งสวยงาม มีแต่นักแสวงบุญนะครับ เข้ามาร่วมจากสารทิศ
เดี๋ยวนี่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวค่ะ
เตรียมสถานที่นะครับ นี่เข้ามาในถ้ำแล้วครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นศาลาใหญ่กวมไว้แล้วนะครับ เป็นที่ระลึกให้ศิษยานุศิษย์นะครับ ศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมทำบุญ มื้อนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของเพิ่นนะครับ ศิษยานุศิษย์เพิ่นก็จัดให้ทุกปีนะครับ ให้ได้พี่น้องศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ได้มาร่วมคารวะทำบุญ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้ำพวงนี่ก็มีประวัติมาเก่าๆ สมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฝัน หลายๆ ครูบาอาจารย์ได้มาบำเพ็ญภาวนา ได้พ้นทุกข์ไปหลายองค์แล้วนะครับ ด้วยความสำเร็จ พามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไว้ มีรูปจำลองหลายๆ ครูบาอาจารย์ ที่เคยเข้ามาบำเพ็ญภาวนาอยู่นี่ ในปัจจุบันนี้ก็คือหลวงปู่หลอนะครับ จากหลังหลวงปู่วันไปแล้ว ก็มีหลวงปู่หลออยู่เป็นประมุขประธานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยู่วัดถ้ำพวงนี่แหละครับ มื้อแลงก็มีเกจิพระแม่ครูบาอาจารย์มาหลายจากสารทิศนะครับ มาคารวะมาสวดมนต์ร่วมทำบุญ แลงคงจะเป็นทำพิธีสวดมนต์ตลอดคืนนะครับ จนกว่าถึงวันที่ 15 ศรัทธาญาติโยมก็มาหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์กำลังทยอยเข้ามา มื้อแลงก็จะมีเจริญพุทธมนต์ แม่ชีพราหมณ์ บวชชีพราหมณ์มาร่วมทำวัตรสวดมนต์นำกันเป็นร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อม ชีพราหมณ์ก็มาบวชหลายแล้วนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์กำลังชี้แจงสถานที่ครับ ประมาณนั้น ครับ อันนี้จะเป็นทางด้านหลังฝั่งตะเวนตกนะครับ เป็นรูปพญานาค <coughs> ถ้ำก็อยู่ในศาลานี่แหละครับ เฮ็ดศาลาใหญ่กวมไว้แล้ว นี่เป็นบันไดลงถ้ำ ศรัทธาญาติโยมเพิ่นก็มาตกแต่ง สวยงาม บันไดลงถ้ำพวงครับ สวยงามมาก ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ นักแสวงบุญทุกท่านครับ โมทนาสาธุด้วย ที่มาได้ร่วมทำบุญในวันนี้ครับ ไปแล้วครับ